เนี่ย เป็นไม้ไล่ลิงนะครับเราไม่ได้ทำลายลิงนะครับ แค่นี้ก่อน เองเลยใช่ไหมเนี่ยป้าอยู่นั่นนะเธอไปคุยกับแกก่อนไหม เอ๊ะขึ้นทางไหนเธอ
อันนี้
อะไรเนี่ย
นี่ไปวัด
อ๋อ หื
ลองด้วย
อ๋อเราลอยเลยเธอ ฝรั่งก็มาเยอะนะเธอเดี๋ยวนี้
ดูตูดมันดิเป็นหัวใจเลย เป็นน้ำโป่งมาค่ะ ถ้าปากถ้ำ ถ้ำเปลวฝั่งฟ้าเหรอคะเนี่ย
อืมไปเธอลองดู อันนี้ลองดูนะครับเพราะว่า เราก็เที่ยวมาหลายที่กลัวจะ ไหวเปล่าไม่รู้ หืม
เราไม่เคยขึ้น
มันสูงแค่ไหนอะเธอ
แต่เมื่อก่อนเราก็เคยขึ้นนะ
เธอจำได้เหรอสูงแค่ไหนอะ
จำไม่ได้แล้วสิช่วยระวัง ระวังสะดุดเธออะ
อืม
มัวแต่ถอย อืม พรุ่งนี้เราตายเลย
ไหวไหมวะเธอ
เธอไหวไหม
ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ยังไม่มีอาการเลยเลยเธอ
ยังไม่ปวดหลังแต่เราก็ขึ้น เพราะมันไม่ใช่ทางแบบที่ขึ้นดีๆใช่ไหม
เธอขึ้นมาเรารอเธอ
ถ้าเป็นถ้าเป็นคาเรนกับพี่จอมมาให้กำลังใจเรานะ
เออ แต่ว่ามันก็นิดเดียวนะเธอ ยัง เราว่าแค่ตรงนี้เองอะเธอ
เราจำไม่ได้แล้ว ก็ไม่ได้สูงอะไร
มีเพื่อนขึ้นแล้วเธอ โอ้วันนี้มาขึ้นแทนเจดีเพราะเจดีนี่ผู้หญิง ขึ้นไม่ได้นะครับเหตุผลก็คือ จริงๆเราตั้งใจจะมาขึ้นเจดีไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้จ้างเณรคือ พาขึ้น เดี๋ยวเธอรอเราตรงนี้ก็ได้เธอ แต่ถ้าเรา
ขึ้นไปดูซิว่าไกลไหม
ใช่
ระวังนะ เดินระวัง
เธอขึ้นมาเป็นเพื่อนเราอีกหน่อยสิ ตรงนี้ก็ได้ที่มันกว้างเธอ
ตอนขึ้นไง ตรงนั้นกว้างเหรอ
อืม แฟนผมครับเนี่ย เด็กเก่าแก่ครับ เนี่ย จริงๆอะหมายถึงตั้งใจจะมาขึ้นเจดีย์องค์นั้นนะฮะ ขึ้นไปดู แต่คราวนี้เจดีย์น่าอยู่ เหนือ โบสถ์ เขาก็เลยไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปนะฮะคือทางเหนือเนี่ยเขาจะถือเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ของคนแถวนี้เขาคิดนะฮะ
แค่นั้นก็สวยแล้ว
เธอมาตรงนี้ เธอเอาโทรศัพท์เธอมาป่ะเธอถ่ายเราขึ้นไปได้ไหม อยู่ตรงเนี้ย
ถ่ายเลย
ถ่ายขวางวีโอแล้วเดินเราขึ้นไปแล้วเราขึ้นไปดูให้ข้างบน อ่ะเอายัง
ไปเลย
เอายัง
ไปเลย
ขึ้นไปตรวจให้ว่ามันจะ นึกถึงที่จองคาเรนปีนนครสวรรค์เลยนะเธอนะ
อืม อันนี้สบายกว่าเยอะ
เธอ เธอ เราว่าเธอขึ้นมาตรงนี้ดีกว่า อย่างน้อยมาพักตรงนี้ได้เธอวิวดีอยู่ ขึ้นมาเลย
เมื่อกี้น่าจะเอาน้ำใส่กระเป๋ามา
เออเนี่ยรอเนี่ยรอตรงนี้อยู่เธอน่าจะแค่ตรงนั้นเอง
เออนอกไงตรงนั้นน่ะ
นี่ตรงนี้วิวดีเลย เธอมาฟี่ของตัวเองได้เลย
เธอตอนนั้นพวกเรามามาโรยตัวหน้าผาเนี่ย
เธอนะ
ไม่มีเออ เพราะว่าตอนนั้นพี่เมฆเขามาบุกเบิกไง
อืมเนี่ยวิวดีเลยเนี่ย
พวกเราก็โรยกัน
เจดี เดี๋ยวค่อยมาพิชิตแล้วกันเพิ่งรู้ว่าไม่ให้ผู้หญิงขึ้น เธอส่องให้เราหน่อย ยืนแล้วก็ถ่ายวิวให้เราหน่อย
ที่ไหน
ตรงนี้แหละ
ขอบคุณที่เราเดินครั้งแรก มันเปื้อนหมดเลยลินเอามาแปะ
ถึงแล้วเอาขึ้นมากันได้เลย ใคร ใคร ถึงแล้ว ค่อยๆขึ้นมา น่าจะถึงแล้ว มันมีทางเข้าถ้ำเลยเธอ เออ ขึ้นได้นิดเดียวเอง ถึงแล้ว นั้นน่าจะ ไปทางอ๋อนี่ไงถ้ำวัดถ้ำเสาหินนะเอ้ยไม่ใช่ วัด อะไรนะ วัดอะไรพญานาคอ่ะเดี๋ยวผมไปนั่นทีนะตรงนี้เป็น ทะเลสาบอันนี้โรงเรียนตชดมั้งฮะ อันนี้ก็เป็นต้นน้ำ วัดบ้านถ้ำนะ เธอเก่งมาก เก่งจริงๆอ่ะยอมรับเลย
ตายแล้วเนี่ย
เอาพักข้างบนนี่เธอ วิวสวยจริงๆ เธอเคยขึ้นมาตรงนี้ป่ะหรือเคยเคยมาโรยด้วย
เคยแล้ว
เลยตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็เคยขึ้นมากี่รอบแล้ว
ไม่ใช่แล้วเธอโรยตรงไหนอ่ะ
แถวๆเนี้ยแหละลงไปจากไหนก็ไม่รู้
ลึกไกลไหม
ไม่ต้องเดินออกไปที่หน้าผานี่แหละ
คุ้มแล้วเธอ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาพิชิตเจดีย์นะต้อง แฟนขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นเองเดี๋ยวคราวหน้าแล้วกัน ยังไงก็ต้องมาขึ้นให้ได้ตั้งใจไว้อยู่แล้ว แต่เธอลืมตรงนี้ไปแล้วเหรอ
โอ้ไม่ได้มานานมาก
ไม่น่าเชื่อนะจากเด็กสาวกลายเป็น โอ้เธอ อันนี้เรายังมั่นใจว่าเราอาจจะไปขึ้นที่นครสวรรค์ได้อยู่นะ
เออแต่ที่นั่นมัน ชันยิ่งกว่านี้นะ
เออแต่มันก็
ไม่ได้สบายแบบนี้นะ โอ้
นี่มีลิง
นั่นไง บันดง ตรงสวนมะพร้าวนั่นน่ะเดอนรีสอร์ท
อืม หันหันหลังให้
ก็ได้แล้ว
เดี๋ยวหันไปงี้แป๊บนึง
มองเห็นอ่ะ
เจ้าแม่
สวยไม่สวย
จุดชมวิวอะไรนะเธอ วัดถ้ำปลาใช่ไหม อันนี้วัดอะไรนะเธอวัด เสาหินเหรอเสาหินพญานาคใช่ไหม อะไรเป็นบึง เธอเห็นตรงนั้นของพ่อเธอด้วยเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงนี้ เดี๋ยวเธออันนี้
ตัว
ต่อตรงนี้เดี๋ยว เธอลงเลย เดี๋ยวจะไปต่อที่ถ้ำเนี่ยมีถ้ำอยู่ ลงนี่จะหมูหน่อยละ
แต่ลิงไม่อยู่ข้างบนเลยเนาะ
อืม มันมีข้าวกินนะเธอ
หากินไม่ได้นะ
อืม คนก็ขึ้นเข้าใจขึ้นมาสร้างนะ ไม่รู้ว่าที่เจดีกันนี่ใครขึ้นง่ายกว่ากันนะ
อันนี้มั้งอันนี้มันมีบันไดมีทาง
อันนู้นก็มีเธอ
แต่น้องไม่รู้ นี่มันคือ
เดี๋ยวไปดูที่ถ้ำก่อน เดี๋ยวเราไม่เอานี่ จะนั่งรอเราก่อนก็ได้เธอ เพราะลิงไงก็ไม่มี เธอถ่ายภาพแนวตั้งให้เราก็ได้นะนิดนึง ตรงเนี้ยโหเธอเย็นน่ากลัวเหมือนกันเนาะ เออ อันนี้ ไว้พวกหนุ่มสาวมาพิชิตแล้วกัน คนแก่นี่ไม่ไหวแล้วมั้ง <laughs> คนอายุเยอะๆจะไม่ค่อยไหวละ ขออนุญาตไปเผยแพร่ ไอ้ที่นี่ยิ่งใหญ่ต่อไปแล้วกันนะครับ โอ้เย็นอย่าเยือกเลย โอ้ น่ากลัว โอ้โห โอ้เป็นถ้ำใหญ่นะเนี่ยโอ้น่ามาท่องเที่ยวจริงๆครับท่าน เธอข้างในเป็นถ้ำใหญ่เลยอ่ะเธอ ไม่กล้าเข้าคนเดียว ต้อง ต้องมาหลายสองสามคนเลยนะเธอ ไปวัวลงนี่น่ากลัวอยู่
มันต้องแสดงละครขนาดนั้นเหรอ
สิบวินาที โอ้รองเท้าต้องดีหน้าฝนนี่อันตรายลื่น แนวตั้งก็ได้เธอตั้งยัง คิดผิดนะเนี่ยเธอเราว่าตอนลงนี่น่ากลัวกว่าตอนขึ้น
จริงเหรอ
อืมมัน
ต้องเดินลงมา
ใช่มันถลายหน้าได้
กลิ้งลงไปไหมเดี๋ยว
อืม
เธอไปรอรับเราข้างล่างไหม สิ
หืม
ถ้าเรากลิ้งลงไปนี่เรากวาดเธอลงไปด้วย
เอ๊ะตอนกล้องมันหันนี่มันจะกระตุกทีหนึ่งนี่ปกเป็นปกติใช่ไหมเธอ
หันกล้องมาเหรอ
อืม
เออน่าจะใช่
เราก็ไม่ได้สังเกตตอนแรกๆเลยเรานึกว่ามัน smooth นะเธอ
ทำไมตอนลงนี่ เธอดูทุลักทุเลกว่าตอนขึ้น
ไม่มัน มันผิดคาดไงเธอเหมือนมันลื่นนะรองเท้าอ่ะเธอ มันไม่จับเลยเห็นไหมเนี่ย
อืมใช้ไม่ได้เลย
อืม คือคือหมอเดินแบบพื้นธรรมดาก่อนไงเธอ
มันทำยังไงก็ไม่นิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมันยังมันยังมีโช้คไงเธอแต่ว่าตัวพื้นมันอ่ะที่ที่
แข็ง
มันแข็งไงเธอพอแข็งแล้วมันลื่นไงเหมือนยางรถยนต์อ่ะ ที่บ้านน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นานอ่ะ แต่ว่าลุยคราวหน้าเราเราเปลี่ยนหารองเท้าใหม่มาก่อนดีกว่า ที่มันเกาะ
ให้อาหารลิงเขา
ให้ก็ได้มาเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเธอ
จบจบสักที
อืมเนอะ
ไม่งั้นเธอก็จะ
กวนอยู่นั่นน่ะ
กวนอยู่เออ เธอไปที่ตรงนั้น
อืม แต่ยอมรับนะรองเท้ารองเท้าดีนะ บอกเธอให้เลย
ที่หัวพญานาคไม่ได้ถ่าย
ถ่ายแล้วเธอ ถ่ายข้างหลัง เออเธอเธออยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งลง
น่าเดินไปดูทางนั้น
อืมอืม ขอบคุณนะท่านพญานาค
แล้วจะกลับมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ข้างหลังจะมาเข้าถ้ำ อ๋อมันชื่อถ้ำเปลวป่องฟ้าเธอ ไม่ ไปกล้าเข้านี่มีทะลุไปทางนู้นคงไม่ลึกอะเธอ แต่ความไม่กล้าก็ความปลอดภัยไปก่อนแล้วกัน <laughs> กลัว
ก็เขาก็บอกไม่ลึกเนี่ย
เออไม่ลึกไม่ลึก
เมื่อกี้ แล้วเราก็ฝากน้ำไว้ที่ร้านน้ำต่อ
อ่า อ่าเอ้ยเธอไปไง
เดินไปดูตรงนั้นไง
อืมไปครับครับขอบคุณครับพระ อ่ะแกะไม้